สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นการตัดและเก็บทุเรียน นี่คือความตื่นตาตื่นใจและคนความตื่นเต้น ด้วยความหวาดเสียวว่าถ้าคนรับพลาดจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แค่ทุเรียนจะช้ำหรือเสียเท่านั้น ร่างกายของคนคงเละด้วยหนามทุเรียนเป็นแน่ แต่ทุกอย่างราบรื่นได้โดยการฝึกฝน ความชำนาญ และความกล้าที่จะลอง แม้บางครั้งจะเป็นการลองผิดลองถูกจนเจ็บตัวบ้างก็ตาม เช่นเดียวกับกำนันระพินนวลน้อย และผู้ปลูกทุเรียนในหมู่บ้านในวงแห่งนี้ที่กล้าเสี่ยงตัดสินใจปลูกและทำทุเรียนนอกฤดู
ทุเรียนเนี่ยผมได้ศึกษา
ครับ
อ่า อ่าทดลองหรือที่เรียกว่าลองผิดลองถูก
ทดลองเองเลยเหรอครับ
ครับทดทด
เกษตรช่วยกันอ๋อ
ก็ได้ความรู้จากอ่าเพื่อนบ้านจากอ่าเกษตรอะไรก็ดี
ครับ ครับ อืม
ก็เลยให้ความสนใจเป็นพิเศษ เพราะว่า
อา
ยอมรับว่าไอ้ทุเรียนนี่เป็นราชาผลไม้ใช่ไหมครับ
อา ใช่ครับอา
คือคำว่าราชา อ่ามังคุดก็เป็นราชินี ผมก็ให้ความสนใจกับ
อา ครับ
อ่าสองคำนี้นะครับ ก็ให้ความสนใจมาตลอด
อ๋อ อือ ๆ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 
ก็ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าเออทุเรียน ชื่อว่าเป็นราชาเนี่ยเอาใจยาก เอาใจยากมาก
<chuckles> อา
แต่ถ้าเรา ศึกษาเรียนรู้
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ผมถือว่า สำหรับผมนะครับ
ครับ
ผมผมถือว่าทุเรียนมันไม่ใช่เรื่องยากแล้ว
ไม่ยากเลย
เพราะผมรู้นิสัยของทุเรียนแล้ว
เคยท้อแท้ไหมครับว่า อุ๊ย
เคยท้อแท้เหมือนกันเคยท้อแท้ครับคือ
คิดผิดหรือเปล่า <chuckles> ครับ
ตอนแรกแทบแทบจะโค่นทั้งหมดอ่ะเพราะว่าคนเมื่อก่อนส่วนใหญ่เขาเขาเขาเคยเห็นน่ะเขาเคยเห็นทุเรียนตามสภาพธรรมชาติแต่มันตายง่าย
โอ้เหรอ ครับ อืม อ๋อ
คือเราไม่ได้ศึกษาให้รู้ถึงความเป็นมาที่แท้จริงว่าไอ้นิสัยของพืชตัวนี้มันเป็นอย่างไร
แปดบาทสิบบาทสิบสองบาทเนี่ย
สำราญคล้ายตั้น คือหนึ่งในชาวสวนที่ประสบความสำเร็จในการทำทุเรียนนอกฤดู จากที่เคยปลูกทุเรียนไว้กินเฉยๆ หรือปลูกเสริมในไร่กาแฟ แต่หลังจากกำนันแนะนำก็ร่วมกันศึกษาการปลูกทุเรียนด้วยกัน และเคยถอดใจมาแล้วเช่นกัน
บางครั้งเหมือนกัน
<chuckles> เหรอครับ ตอนนั้นเป็นไงใจแป้วไหม?
มันบางเป็นบางปีครับบางปีบางปีก็
บางปีนะ อืม
ราคาตายเลย
ตายเลยนะครับ
ตายเลย
จุดแข็งก็คือว่า ที่ ที่คนปลูกด้วยกันมารวมตัวกันนี่นี่คือจุดแข็งมากเลย
รวมตัวกันให้ได้จุดแข็งอ่า จุดแข็ง คือเราต่อรองกับพ่อค้าก็ได้ใช่ไหม
อืม ครับ
ต่อรองกับบริษัทผู้ส่งออกเราต่อรองได้แต่ถ้าทำไปทำมานี้จบ
อืม อ๋อ
โดยปกติถ้าราคาต่ำกว่ากิโลกรัมละ แปด บาท ชาวสวนจะอยู่ไม่ได้ อย่างน้อยราคาขั้นต่ำต้องอยู่ที่ สิบสอง บาทจึงพออยู่ได้ แต่ขณะนี้ราคาทุเรียนนอกฤดูสูงถึงกิโลกรัมละ สี่สิบสอง บาท ปัจจุบันสำราญมีไร่ทุเรียนถึง หกสิบ ไร่ สร้างรายได้แต่ละปีมหาศาล เพราะเฉลี่ยแล้วทุเรียนจะทำรายได้เฉลี่ยต้นละกว่า หนึ่งหมื่น บาท มีผู้ซื้อเข้ามาประมูลราคาถึงที่
จ่ายสดเลยจ่ายเงินสดทีนี้ไม่เกี่ยว
ไอ้ ไอ้นี่หมายความว่าทุเรียนขึ้นรถคือได้ตังค์แล้วแต่คนสวนได้ตังค์หมดปัญหาไปแล้วตรงนั้นเป็นความรับผิดชอบของพ่อค้าครับผมก็ได้
ผมชนะเลย อ๋อ ครับ
พูดคุยกับชาวบ้านว่าการขายทุเรียนนี่ต้องมาตรฐานเราต้องเก็บเงินในสวนมันลดปัญหาตรงนั้น
อา
ตื่นกินนอนลูก
ใช่ไหมครับบางทีเงินเป็นแสนแสนเนี่ย
ตื่นกินนอนเลยลูกตื่นกินนอน
เราก็เป็นห่วงเป็นล้านอย่างเงี้ยมันมันน่าหนักใจ
แกออกทีวีให้ดิ
อ๋อ
มาซื้อเงี้ยเราต้องพาเงินสดมาเพราะส่วนมากเจ้าของสวนเขาจะไม่เข้าใจ
อ๋อ
ว่าคือเขาขายสินค้าไปแล้วเขาต้องการเงินสด
อาๆ อา
เขาไม่เข้าใจระบบ
ระบบเครดิตอะไรพวกนี้นะอา
เรื่องการเงินใช่ใช่เขาจะหวาดกลัวตรงนั้น
อา ๆ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องมาอย่างนี้ก็อันตรายเหมือนกันเราเข้าสวนมาแบบเนี้ยค่ะ
กฎหมายอา
เราไม่ได้
ใช่
อะไรเราเจตนาดีเรามาซื้อเฉยๆก็ต้องคือต้องรีบทำรีบกลับเหมือนกันกลัว
อืมใช่ ๆ เข้าใจ
พยายามพูดคุยกับชาวบ้านที่ปลูกทุเรียนนะครับเพราะว่า ประสบการณ์เราก็เคยเห็นไม่ว่า เกษตรกรนะครับคำว่า เกษตรกรไม่ว่าปลูกพืชอะไร
ครับ
ส่วนมากถ้าอยู่แบบตัวใครตัวมันเนี่ยครับมันมันเป็นจุดอ่อนนะครับทำให้พ่อค้ากดขี่ได้ พ่อค้าเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายแต่ถ้าหากว่าวันใดเนี่ยเราเกษตรกรเรามารวมตัวกัน
ครับ
ให้มีความเข้มแข็งนะครับตรงนี้ถือเป็น จุดแข็งที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถจะไปต่อรองราคาสินค้าหรือว่า
ครับ ครับ
จะตั้งราคาเองก็ได้นะครับเมื่อเรามีความชัดเจนตรงนี้นะครับ
แล้วขั้นตอนต่อจากเนี้ยหลังจากที่ผู้ค้า มันเหนื่อยเหนื่อยต่างกันไหม
เหนื่อยมากค่ะเพราะว่าสินค้าตัวนี้เราส่งออกต่างประเทศ
เหนื่อยมากเหมือนกันเหรอฮะครับ อา
มันเป็นสินค้าเกษตร
ครับ
ค่ะ มันเราเราจะกักตุนไม่ได้ งานต้องเสร็จวันต่อวันค่ะ
ครับ
ตีสองเนี่ยบางทีต้องปล่อยตู้ก็คือของต้องพร้อมต้องวอร์มตู้วอร์มอะไรค่ะ ต้องมีเวลาต้องเป๊ะอ่ะ แล้วตู้ที่ส่งไปแหลมฉบังเนี้ยก็ต้องให้ทันเรือค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วทีนี้มันก็เป็นภาระเป็นปัญหาสำหรับผู้ค้าส่ง
ครับ
คนสวนจะไม่เข้าใจอย่างสภาพที่ว่าทุเรียนเนี่ยแก่แล้ว
อา ครับ
เราจำเป็นต้องตัด
อา
ค่ะ เขาจะไม่รับรู้ปัญหาตรงนั้น เราต้องแก้ไขกันเอาเอง
อืม
บางครั้งเหมาไว้ราคาสูง
ครับ
แต่ออกต่างประเทศไม่ได้ จึงจำเป็นต้องขายในประเทศอะเท่าแก่ขาดทุนก็ต้องยอม
ปัจจุบัน ประเทศไทยส่งออกทุเรียนปีละหลายหมื่นตัน จำหน่ายในประเทศประมาณร้อยละสิบเท่านั้น ส่วนทุเรียนจากหมู่บ้านในวง คนไทยแทบไม่มีโอกาสได้รับประทาน เพราะส่งออกแทบทั้งหมด ตลาดทุเรียนของไทยที่ใหญ่ที่สุดคือประเทศจีนและไต้หวัน
ช่วงนี้ได้ข่าวว่า
ครับ
ทุเรียนของ ออสเตรเลียออก
อาๆๆอ๋อ
ค่ะ ของเวียดนามออก เวียดนามเราไม่ค่อยกลัว
เป็นประเด็น ครับ
เพราะเรื่องระบบต่างประเทศเขาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่น่ากลัวออสเตรเลียเพราะเขามีการดูแลคุณภาพสินค้าของเขา
อ๋อ มีนะ ครับ
ใช่ไหมเพราะเขาพัฒนาเมืองไทยอย่างนี้ไม่ค่อย
อืม
ยังยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้นี่คุณสว่างฮะ
ครับครับ
ไอ้ความพิเศษของทุเรียนนอกฤดูกับในฤดูเนี่ย มันต่างกันไหมไอ้คุณสมบัติเนี่ย
เอาคุณสมบัติตัวนี้ก็เนื้อมันจะไม่แฉะเนื้อมันจะสวยสวย
อ่า ครับ คือไม่แฉะ การบำรุง
อ่ามันมันอยู่ที่ช่วงจังหวะการดูแลรักษาเท่านั้นเอง
อ๋อฮะ
เพราะว่า ทุเรียนนอกฤดูนี่
ครับ
มันทำยาก
อืม
นะ มันไม่เหมือนในฤดู
ครับ
นะแล้วก็ต้องใช้วิชาการมาเพิ่ม ต้องดูระบบภูมิอากาศ
อืม
ความชื้นแล้วก็ต้น
ครับ
ความพร้อมของต้นนะ
ฝนที่โปรยปลายลงมาในวันที่ทีมงานเส้นทางสายความดีเดินทางมาถ่ายทำพอดี ถือเป็นฝนแรกๆที่ชาวสวนรอคอยมานาน เพราะปัญหาใหญ่ที่ชาวสวนในอำเภอละอุ่นกำลังประสบอยู่ก็คือการขาดแคลนน้ำที่เริ่มมีรางบอกเหตุว่าอาจจะวิกฤต
ในอนาคตเนี่ยผมผมนึกถึงปัญหาก่อนอันดับแรกคือเรื่องน้ำนะครับ
โอ้น้ำสำคัญมาก
เพราะน้ำถือเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตทุเรียน
ครับ อืม
เพราะทุเรียนนี้เป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้เลย
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ต้องการน้ำมาก
ครับ
ครับไม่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 ได้ต้องการน้ำมาก
อืม
แล้วโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ราบสูงนะครับ
ครับ
มันไม่มีแหล่งน้ำเพราะปีนี้ก็เริ่ม
อ๋อ
เริ่มมีปัญหาตอนนี้ก็น้ำก็ขาด ไม่เพียงพอต่อ
ครับ
การเอามาหล่อเลี้ยงพืชนะครับ และหากว่าปีไหนที่ว่าแล้งยาวนานไปกว่านี้นะผมเชื่อว่าปัญหาตรงนี้มันจะเกิดขึ้น
อา
กระทบกับเกษตรกร
นั่นอาจจะเป็นปัญหาท้าทายสำหรับผู้นำชุมชนอย่างกำนันระพิน ความสำเร็จของเขาในวันนี้ล้วนแล้วแต่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากโดยเฉพาะอาชีพทำสวนทุเรียน
ทุเรียนเป็นพืชที่ดูแลยากนะครับเป็นพืชที่ดูแลยากต้องคนขยันจริงๆ
ครับ อืม
ต้องคนที่เอาใจใส่จึงถึงจะอยู่ได้กับเรานานๆแต่ถามว่าคนที่มาปลูกทุเรียนนะคนคนขยันจะมีสักกี่คน
อ๋อครับ ครับ
ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
มันตรงนี้ถือเป็นตัวชี้วัดแล้วผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทุเรียนเนี่ย
ครับ
หนึ่งเป็นพืชที่ดูแลยาก
ครับ
แล้วอนาคตเรื่องตลาดนั้น
ก็ไม่แน่นอนนะ
ถ้าเราหันมาทำนอกฤดูไม่มีการล้นตลาดแน่นอน
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่ามันมันจะไม่ออกพรึบเหมือนทุเรียนปีใช่ไหมครับมันทยอยออกเป็นตัวอย่างว่าเหมือนที่นี่ตอนนี้
ครับ อืม
เริ่มออกตั้งแต่เดือนอ่า อ่าหลังจากเดือนกันยาทุเรียนนอกฤดูนะครับหลังจากเดือนกันยา
ยา
ยาวจนมาจนมาถึงเดือนมีนาเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่า
อืม
ระยะเวลาตรงนี้ก็มีโอกาส
อ๋อครับ
มันมันไม่มีโอกาสที่จะล้นตลาดได้
คือถ้าจะให้บอกว่า
หนึ่งในปัจจัยที่ช่วยเกื้อหนุนในการสร้างความสำเร็จให้กับกำนัน และชาวบ้านในวงก็คือการทำงานร่วมกันเป็นทีมทั้งเจ้าหน้าที่เกษตรจังหวัดและคนในหมู่บ้าน รวมถึงชาวสวนด้วยกันเองที่ช่วยกันทำงานในลักษณะลงแขกเพื่อเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันแปลงสวนให้เป็นโรงเรียนขึ้นมา
รวมกลุ่มเป็นเป็นนักเรียน
ครับ เป็นนักเรียนด้วยนะ
ครับเป็นเป็นนักเรียนของ
โรงเรียนเกษตรกรเรื่องทุเรียน
โรงเรียนเกษตรกร เรื่อง
เป็นโรงเรียนทุเรียน
ครับ
ครับผม
ทุเรียนนอกฤดู
มีโรงเรียนมังคุดมีอะไรไหมครับ
มีครับแต่
มีครับ
อ๋อมีนะ
เป็นอาชีพหลัก
แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มดูลักษณะต้นทุเรียน
ครับ
ว่าแบ่งกลุ่มเอากลุ่มนี้ประมาณห้าคน
อ๋อ
สิบต้นก็สังเกตการมีหนอนมีอะไรบ้างก็มาวิเคราะห์กัน
ครับ อืม
ว่าใช้ยาอะไรตอนนี้มัน
ครับ
กับการแก้ไข
ครับ แนวทางแก้ไข
อ๋อ
ใครพบอะไรก็เรามาเอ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 ามาดูกันครับ
แยกทีมทำงาน อ๋อ เราเรามีความรู้สึกทึ่งไหมอย่างกับกำนันเนี่ยความจริงก็ความรู้ก็พื้นฐานนะ
จุดแข็งนี่
ครับผม
แล้วมาทำได้ขนาดนี้เนี่ย
แต่นี่นั่นนั่นถือว่า
ผมก็ทึ่ง
เออ
อาจารย์เลยเนี่ย
ต้องเป็น
ถือ
นี่
อาจารย์เลยนะ
ถืออาจารย์เลยในในตำบลเนี้ย
คือได้ประสบผลสำเร็จครับ
ครับ
การทำทำเนี่ย
ครับ แล้วก็มีเงินที่เข้าปีๆผมว่าเป็นร้อยล้านที่เข้ามาที่ผม
ครับ อ่า
คิดข้อมูลมา
ที่เข้าในสองตำบลในวงเหนือในวงใต้
นะครับ เนี่ยทึ่งมากที่ว่าเขาสามารถทำได้ขนาดนี้
ครับ ทำได้ขนาดนี้นะ
ครับเงินของของ
ครับผม
ครับ
ท่านน้ำมันเองในปีไม่ต่ำกว่าสามล้านถ้าว่าไม่รู้ก็มาดูที่แปลงแปลงคนที่ทำแล้วเนี่ยเขาจะหมุนเวียนกันอย่างเงี้ย
อ่า นะ
คนไม่
ไม่ได้หวงวิชาเลยนะ
ไม่หวง
ครับไม่ได้บอก
ไม่หวงครับเนี่ยเนี่ย
คนไม่เอาใจ
ผมว่า
ก็ก็จะมาถามกัน
สุดยอดเลยทีเนี้ย
มันจะแพ้ชนะก็อยู่ที่ความเอาใจใส่นะ
ครับ
เอาใจใส่วิชา
ที่อื่น
ครับ
ทุกอย่างให้หมดเลย
ที่อื่นเขา ฉีก ฉลากยาทิ้งเลยครับเขาไม่บอก
ครับทีนี้บอก
โอ้เหรอ
ครับที่อื่นนะครับแต่ที่
บอกมาก็เราใช้อะไร
ที่
นี่คือร่วมกันครับ
ที่ชาวบ้านต่างต่างต่าง
บอกกัน
มันถึงได้เข้มแข็งมากนะ
หมู่บ้านนะต่างหมู่บ้านต่าง
ครับ
ครับ
จังหวัดมาศึกษาดูงานนะ
ครับ
ให้เขาถามเลยทุกอย่างบอกหมดเลย
อ๋อ
ให้เขาไปเปิดเองฉะนั้นไม่ปิดบังเลยครับ
บอกหมดไม่ปิดบัง
เราคงได้เห็นความพยายามของคนในชุมชนแห่งนี้ที่ร่วมกันก่อร่างสร้างตัวจนมีฐานะมั่งคั่งมั่นคงและอย่างยั่งยืน แน่นอนว่าลำพังทรัพยากรธรรมชาติและวัตถุดิบนั้นคงไม่สามารถดลบันดาลความสำเร็จให้ได้ จำเป็นต้องมีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีมีการบริหารจัดการและที่สำคัญต้องมีผู้นำที่ชุมชนให้ความเคารพนับถือมีวิสัยทัศน์และเห็นกับประโยชน์ของสังคมเป็นหลัก รายการเส้นทางสายความดีในสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นช่วงสงกรานต์ในวันที่ สิบสาม และ สิบหก เมษายน ทีมงานเส้นทางสายความดีจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับประสบการณ์ครั้งแรกของเด็กชาวเขาเผ่าซูซึ่งไม่เคยเห็นทะเลและนั่งรถไฟมาก่อน ไปดูกันว่าเด็กๆเหล่านี้จะรู้สึกอย่างไร ติดตามรายการเส้นทางสายความดีได้ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์วันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ